ทำไม เกษตรกรไทย ใช้เพียว
เพียวนี่แหละช่วยผมได้
เช้ามาได้ผลเกินคาด
สามวันเห็นผล
ลดต้นทุนได้แน่นอนครึ่งหนึ่ง
แต่เราใหญ่มันได้ผลดีเราก็ต้องว่าดี
ให้ผลดกให้ผลอะไรงดงามออกผลิตผลทุกกิ่งเลย
ไม่รู้
ลูกมันโตเปลือกหนา
เหรอ
เนื้อมันเยอะ
เมื่อก่อนถ้าเราไม่ได้ใช้เนี่ยมันออกไม่เต็มต้นนะแต่ตอนเนี้ยมันมันได้ทั้งต้น
เขาไม่ใช่สารเคมีเราจะ save ร่างกายเราด้วย
ใช้เคมีไปเยอะๆเราอาจจะไม่เห็นความสำเร็จของลูกเรา
ผลิตภัณฑ์เพียวจริงใจ อยากเห็นเกษตรกรไทย ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต ชีวิตยั่งยืน ลักษณะของต้นมันแข็งแรงขึ้นมายังไงบ้าง
ดูแตกต่างเลยมันเมื่อเมื่อเมื่อก่อนดูเหลือง
ครับ
ดูเหลืองแล้วดูไม่ใหญ่อย่างนี้หรอก
ครับ
พอต้องใช้เพียวมาแล้วดูต้นแข็งแรงลองแหวกไปอย่างเงี้ยเขามีเขามีแมลงกันนะเขามีแมลงมีอะไรเงี้ยแต่ของเราดูแล้วไปแหวกดูเขาไม่เชื่อว่ามีมีแต่น้อย
เพียวมันช่วยอะไรได้ขนาดนั้นครับ
ช่วยได้เยอะช่วยได้เยอะ
แต่กอดี
แต่กอดีเขียวดีเนี่ยฮอร์โมนอื่นก็ไม่ได้ใส่นะไม่ได้ใส่ฮอร์โมนอื่นเลยสมัยก่อนน่ะเชื่อว่าเคมีมันต้องใช้เคมีเท่านั้น
ครับ
เออแต่สมัยนี้พอมาเจอเพียวแล้วก็เออเคมีก็เหมือนสู้เพียวไม่ได้แหละอยากจะบอกพี่น้องชาวสุพรรณ
ครับ
ให้ให้หันมาใช้เพียวจะได้ลดต้นทุนแบบจะได้ลดสารเคมีลดปุ๋ยลดปุ๋ยลดยาจากไร่จะต่อ ห้าพัน มันเหลือประมาณ สามพัน อย่างนี้ต้องเพียว
เกษตรเพียวจัดโปรใหม่เพียวเพิ่มพลังคูณสามบำรุงขั้นสูงสุดด้วยเพียวผงห้าซองปกป้องขั้นสุดยอดด้วยเพียว เอ็กซ์ ห้าซองราคาปกติ สี่พัน บาทลดเหลือ สองพัน บาทเท่านั้นพิเศษสุดๆแถมฟรีเพียวพาวเวอร์เพิ่มพลังคูณสามจำนวนหนึ่งขวดไปเลยทันทีมูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบ บาทรีบสั่งซื้อกันนะครับของแถมมีจำนวนจำกัดส่งฟรีทั่วประเทศสนใจโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า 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 ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สี่ แปด ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด ไลน์ แอดไซน์เกษตรเพียว เพียวนวัตกรรมเพื่อเกษตรกรไทย